ดาบันมันก็ไม่ยาก ถ้าเราจะเทียบกันกับกฎธรรมดาพระสาบันพระโสดาบันก็คือมนุษย์ธรรมดานั่นเอง เพราะว่าคำว่ามนุษย์แปลว่าผู้มีใจสูง มนุษย์จริงๆก็ต้องมีศีลห้าบริสุทธิ์หรือว่ามีกรรมบถสิบบริสุทธิ์ นี่ถ้าเราไปดูจริยาของพระโสดาบัน ก็ได้แก่จริยาของมนุษย์ธรรมดา นี่เมื่อพูดกันเรื่องพระโสดาบันผ่านไปแล้วก็ไม่ขอย้ำ วันนี้ก็จะขอพูดเรื่องพระสกิทาคามี ซึ่งเป็นพระอริยเจ้าอันดับเดียวกับพระโสดาบัน คือละสังโยชน์เดสาเหมือนกัน มีตัดสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีรพตปรามาส คือสกายทิฏฐิเห็นสกายทิฏฐิเห็นว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา นี่การฟังแบบนี้ ถ้าบางทีท่านที่ติดในขันธ์ห้า ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจัดเป็นร่างกายก็ต้องโปรดอภัยด้วย เมื่อการพูดอย่างนั้นการฟังของท่านผู้ฟังเข้าใจยาก ยังไงยังไงเราจะเรียกว่าขันธ์ห้าหรือเรียกว่าร่างกายมันก็เป็นอันเดียวกัน นี่ขอพูดแบบไทยๆว่าร่างกายของเรานี้คือขันธ์ห้าหรือขันธ์ห้าก็คือร่างกาย มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา แต่ว่าพระโสดาบันก็ดี พระสกิทาคามีก็ดี ยังคิดในถึงข้อนี้ไม่ถึงขั้นไม่ถึงระดับสูงสุด คือคำว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานี่ท่านยังคิดไม่ถึง คิดได้แต่เพียงว่าร่างกายนี้มันจะตายแน่ ยังไงยังไงมันก็ไม่ทรงตัวมันตายกันแน่แท้ มันหนีความตายไม่ถ้วน ไม่ไม่ได้ หรือว่าหนีความตายไปไม่พ้นเมื่อกี้ใช้ศัพท์ผิดไปต้องขอประทานอภัย เพื่อการพูดนี่ไม่ได้ใช้หนังสือกลางอ่าน พูดตามความรู้สึกชัดๆและตามที่จำได้และทำได้ตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค ท่านสอนมา ไม่ได้เรียบเรียงมาเป็นตัวหนังสือ อาจจะพูดพลาดไปบ้างก็ขออภัยด้วย ตอนนี้พระโสดาบันกับพระสกิทาคามียังมีกำลังใจอ่อน จะตัดร่างกายว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราจริงๆมันไม่ได้ ก็เอาแค่คิดว่าร่างกายนี้มันจะต้องตาย แต่การตายไม่มีสภาพศูนย์ มันจะต้องเกิด และไม่เกิดไปไหน มันมีทางเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน นี่ท่านไม่ชอบ พระโสดาและสกิทาคามีท่านไม่ชอบ ท่านก็เลือกทางเอาว่าเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาหรือพรหม ดีไม่ดีก็ย่องไปนิพพานเฉพาะอย่างอย่างยิ่งจิตใจมุ่งพระนิพพานเป็นอารมณ์ จิตใจของท่านไม่พักอยู่แค่มนุษย์แค่พระเทวดาและแค่พรหม จิตใจมุ่งตรงสู่พระนิพพาน มีหลายท่าน เคยมาถามว่าถ้าจิตมุ่งพระนิพพานไม่เป็นความโลภเกินไปนะหรือไม่เป็นการทะเยอทะยานเกินไปหรือ อันนี้ก็ขอเรียนให้ทราบ ว่าตั้งใจไว้เถิดพระนิพพาน ไม่เป็นความชั่วมันเป็นความดีอันดับสูงสุด ที่เราต้องการจะขึ้นต้นไม้ตั้งใจขึ้นถึงยอด ถ้ามันไม่ถึงมันก็ไปพักอยู่สูงกว่าแผ่นดินนิดหน่อยก็ยังดีก็ชื่อว่าได้ขึ้น ถ้าเราไม่ท้อแท้ในกำลังใจมันหายเหนื่อยแล้วก็ไต่ขึ้นไปไม่ช้ามันก็ถึงยอด การตั้งใจไว้เป็นของดี ตอนนี้สำหรับพระโสดาบันกับพระสกิทาคามีตัดสังโยชน์ได้สามเหมือนกัน และทำไมพระพุทธเจ้าจึงเรียกว่าพระสกิทาคามี ตอนนี้ก็ต้องขออธิบาย ว่าพระสกิทาคามีน่ะคือมีความรักก็ดี ความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดีเบาบางลงไปมากกว่าพระโสดาบัน ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าท่านเห็นโทษของการมีทรัพย์สินมาก แต่การมีทรัพย์สินมากในความจริงไม่มีโทษ แต่ก็ไม่เห็นคุณในการที่จะรักษาทรัพย์สินไว้ มีทรัพย์สินมากเท่าไรเราก็ต้องตาย แต่ก็ไม่ทำลายทรัพย์สินทรัพย์สินไม่ต้องมีต้องใช้ แต่กำลังจิตใจของพระสกิทาคามีมีความรู้สึกเบาลงไปคือมีความพอมากขึ้น รู้สึกว่าทรัพย์สินที่หามาได้นี่มันเริ่มพอ ความผูกพันในทรัพย์สินมีความน้อยลงเรื่องโกงกันไม่ต้องพูด โกงกินกันไม่มีสำหรับพระอริยเจ้า แต่ความผูกพันในทรัพย์สินน้อยลงของจะแตกของจะพังถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าการระมัดระวังของไม่เสียนะมีเป็นจริยาของพระอริยเจ้า แม้แต่พระพุทธเจ้าเอง ก็ยังทรงมีบทบัญญัติให้บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายรักษาทรัพย์สินที่เขาถวายมาด้วยดี ถ้าใครละเลยปรับเป็นโทษ ไม่ใช่ว่าไม่ติดในทรัพย์สินแล้วก็ทำลายทรัพย์สินไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ติดในทรัพย์สินคือมีความพอใจในความโลภน้อยลงไปในความรวยน้อยลงไป เพราะว่าทรัพย์สินหรือผลรายได้ที่เคยหามาได้เท่าไรก็หาตามปกติ แต่ว่าจิตใจนึกว่าเสมอว่านี่ถ้าเราตายแล้วก็เอาไปไม่ได้นะ มันไม่สามารถจะแบกมันไปได้ นี่เพียงแค่นี้เป็นอารมณ์ของพระสกิทาคามี ในการที่จะทำลายความโลภให้สลายตัวไปเบาบางลงไปเพราะอะไรเป็นปัจจัย โดยมากพระอริยเจ้าทั้งหมดมีพรหมวิหารสี่เป็นเครื่องนำใจ คืออารมณ์จิตของท่านทรงพรหมวิหารสี่เป็นปกติคือหนึ่งเมตตาความรัก รักในคนและสัตว์เสมอด้วยตน สองกรุณาความสงสาร สงสารคนและสัตว์อื่นเสมอด้วยตน สามมุทุตามีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาใคร เมื่อเห็นคนอื่นได้ดีก็พลอยยินดีด้วย ห้าอสีอุเบกขาวางเฉย ในเมื่อกฎของกรรมสิ่งธรรมดามันเกิดขึ้นก็รู้สึกว่านี่มันเป็นเรื่องธรรมดา ที่เราใช้คำว่าช่างมัน เป็นของปกติ ไม่มีอะไรน่าตกใจ ไม่มีอะไรเป็นที่น่าวิตก นี่เป็นเท่านี้ เรียกว่าท่านยอมรับนับถือกฎของธรรมดา นี่การที่จะสังหารความโลภ ท่านก็มีเมตตาในการสงเคราะห์คนอื่นในการให้ทาน พระสกิทาคามีก็ดีพระโสดาบันก็ดี พอใจในการบำเพ็ญกุศล บริจาคทานเป็นการตัดความโลภ ตอนนี้มาด้านของความรัก ความรักในบรรดาท่านพุทธบริษัท บังเอิญว่าท่านผู้ใดจะเข้าถึงความเป็นพระสกิทาคามีก็ต้องระวังตัวไว้นิดหนึ่ง ความรักในเพศ เราพูดกันอย่างเดียวก็พอ แต่ความรู้สึกในเพศมันไม่มีแล้วก็ของอย่างอื่นมันเป็นเรื่องเล็กน้อย ไม่มีอะไรมีความสำคัญ นี่ความรักในเพศที่มันจะไม่เกิดขึ้นและมีกำลังไม่กล้ากับพระสกิทาคามี เพราะว่าพระสกิทาคามีมีความมุ่งมั่นจะทำลายความรู้สึกอันนี้อย่างแท้จริง โดยใช้กายคตานุสติกรรมฐานกับอสุภกรรมฐานเป็นเครื่องหักล้างอยู่ตลอดเวลา เห็นคนทั้งหมดสกปรกเห็นคนทั้งหมดหมดมีสภาพมันซากศพ เนื้อหนังของบรรดาคนทั้งหลายที่มองเห็นด้วยตา มองไปที่แรกมันจะติดผ้า ทะลุผ้าก็ไปถึงหนัง ทะลุหนังเข้าไปถึงเนื้อทะลุเนื้อไปถึงตับไตไส้ปอด จะมองไม่เห็นความงามของเพศตรงกันข้ามเลย เป็นอันว่าความรู้สึก ในเพศสำหรับพระสกิทาคามี เบาบางลงไปกว่าพระโสดาบันมาก แต่ก็ยังอยู่ร่วมระหว่างสามีภรรยากันอยู่ แต่ขอประทานอภัย ก็มีสภาพเหมือนกับคนสิ้นกำลังใจที่จะร่วมรักกับสามีภรรยา ความรู้สึกในเพศจะมีน้อยเต็มที ถ้าเป็นพระสกิทาคามีอย่างหยาบ ก็ยังจะมีความรักความร่วมรักในเพศมีอยู่บ้างแต่ห่างไกลมาก ถ้าอารมณ์ของพระสกิทาคามีมีความละเอียดมาก ความรู้สึกในเพศเกือบจะไม่มีเลย เพราะมีความรู้สึกว่าร่างกายของตัวร่างกายของบุคคลอื่นมีสภาพเหมือนซากศพ เห็นคนแล้วมันรังเกียจ เห็นสิ่งที่สวยงามแล้วมันสลดใจความรู้สึกในใจความปรารถนาในร่างกายของตนและบุคคลอื่นย่อมไม่มีในพระสกิทาคามีในส่วนที่เป็นอารมณ์หยาบ นี่ที่ยังวงเล็บไปว่าในส่วนที่เป็นอารมณ์หยาบก็เพราะว่าเวลาประจันหน้ากันจริงๆในขณะที่เป็นพระสกิทาคามีมีอารมณ์ละเอียด จะมีความรู้สึกว่าสวยสดงดงามในรูปร่างใดๆย่อมไม่ปรากฏ ความปรารถนาใดๆย่อมไม่ปรากฏ จะมีใครมาประเร้าประโลมเพียงใดก็ตามทีพระสกิทาคามีก็ทำให้คนใจด้าน ไม่มีความรู้สึก เรียกว่าหาความรู้สึกอะไรไม่ได้แต่ทว่า อารมณ์แห่งความรักส่วนที่เป็นอนุสัยมันมีอยู่ คำว่าอนุสัย เป็นเปรียบเหมือนตะกอนในก้นตุ่ม ไอ้ตะกอนในก้นตุ่มที่ท่านน้ำนิ่งๆแต่ก่อนมันไปปรากฏถ้าใครไปกวนเข้ามันปรากฏ แต่ว่าตะกอนของใจนี่มันไม่อย่างนั้น อารมณ์แห่งความโลภก็ดีอารมณ์แห่งความรักก็ดีอารมณ์แห่งความโกรธก็ดี ถ้าประจันหน้าจริงๆมันเฉย ใครจะมายั่วเย้ายังไงก็ตามความรู้สึกไม่มี แต่ถ้าว่าเวลาเจริญสมาธิจิตและวิปัสสนาญาณไม่ยามสงัด จิตสงัดลงไปดีแล้วดีไม่ดีพวกเทวดาโผล่เข้ามานิดหนึ่ง ความรู้สึกพอใจในความเป็นมหาเศรษฐีโผล่เข้ามาหน่อยหนึ่ง ในความรู้สึกในเพศโผล่เข้ามานิดหนึ่ง ถ้าอาศัยที่โผล่เข้ามานิดโผล่เข้ามาหน่อยในฐานะที่ท่านเป็นพระอริยเจ้า มีสติสัมปชัญญะมีความมั่นคงมาก มีความรู้สึกตัว ว่าเจ้าระยำโลภะหรือราคะนี่โผล่ขึ้นอีกแล้วหรือ ขอไว้ทานอภัย ที่มีการไอเพราะว่าการบันทึกนี้กำลังเป็นไข้หวัดใหญ่ แต่เพื่อความสุขของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทและผู้สนใจ ก็พลีชีวิตเพื่อธรรมะ ถ้าชีวิตยังมีอยู่เพียงใดก็พร้อมที่จะให้ธรรมะกับท่าน กายมันจะลำบากเพียงใดไม่สำคัญ เดี๋ยวมันก็พัง เรามาช่วยกันสร้างความดีดีกว่า นี่ส่วนที่เป็นอนุสัยเมื่อใจสงัดมันโผล่เข้ามานิดหนึ่ง เพราะเรามีความรู้สึกตัวว่าเจ้าโลภะความโลภโทสะความราคะความรักมันขึ้นมาแล้ว เท่านี้แหละมันก็หลบหน้าไป อย่างนี้เขาเรียกว่าพระสกิทาคามีขั้นละเอียด แต่ความจริงพระสกิทาคามีขั้นละเอียดนี้ต้องระวังให้มาก ดีไม่ดีคนที่เข้าถึงสกิทาคามีมีหลายท่าน เข้าใจว่าเป็นพระอนาคามี นี่ต้องระวังให้ดี นี่ต้องมีการพิสูจน์กันตรงๆต้องระมัดระวัง ท่านที่ผ่านมาแล้วท่านเคยเล่าให้ฟัง ว่าตอนเป็นสกิทาคามีละเอียดนี่จิตใจมันไม่เอาไหนจริงๆเรื่องความรวยเอ่ยเรื่องความรักเอ่ยไอ้ความรักนี่จะมายั่วมาโยนขนาดไหนก็ตามไม่มีทาง แต่ได้ว่าพอเผลอๆเอาใจสงัดเอาเข้ามาไม่สู้ พอก็ไปแล้วอารมณ์สงัดมันโผล่หน้ามาจะสู้เขา แต่พอรู้ตัวมันก็หนีไป ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านมั่นอยู่คือมีอารมณ์จิตเป็นฌานมั่นคง ในสกายในกายคตานุสติกรรมฐานคือพิจารณาการสามสิบสอง และอสุภกรรมฐาน นี่เรื่องนี้ไม่อธิบายเพราะสอนกันมาแล้ว จะย้อนไปสอนสมถะอีกก็ไม่เอาเรื่องนี่บอกทางกันเท่านั้น ว่าทำยังไงมันจึงจะเข้าถึง นี่อีกจุดหนึ่งคือความจริงราคะกับโลภะท่านรวมกันไว้เป็นตัวเดียวกัน แต่อาตมาพูดแยกออกมาบางทีท่านที่เป็นนักปราชญ์ ท่านก็จะคิดว่าไอ้เจ้านี่พูดเลอะเทอะ แต่ความจริงการพูดอย่างนี้ต้องการให้คนมีความเข้าใจมากกว่า เพราะการตัดโลภะกับการตัดราคะมันตัดกันคนละจุด เอากันจริงๆแล้วต้องถือว่าตัดกันคนละจุดตัดโลภะโดยการให้ทาน ตัดราคะโดยการพิจารณาอาการสามสิบสองที่เรียกว่ากายคตานุสติหรืออสุภกรรมฐานสิบ นี่มันต้องตัดกันให้ตรงจุดถ้าไปรวมกันเสียจริงๆแล้วก็บางทีบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง และภิกษุสามเณรจะเข้าใจพลาด นี่เราพูดกันในแนวปฏิบัติไม่ใช่มานั่งเทศสู่กันฟัง นี่พระสกิทาคามีก็จะตัดโทสะลงไปเบาบางอีกด้วย เนี่ยอาการของการตัดโทสะของพระสกิทาคามีเป็นยังไง ก็ได้พูดมาแล้วว่าพระอริยเจ้า นี่ท่านมีพรหมวิหารสี่เป็นปุเรจาริก คำว่าปุเรจาริกนี่เป็นเบื้องหน้ามีพรหมวิหารสี่เป็นปกติ คือถือว่าเป็นเรื่องปกติจริงๆ ไม่มีอะไรที่จะเข้ามากั้นกลางพรหมวิหารสี่ของท่านได้ อารมณ์จิตของพระอริยเจ้ามีความรักจริงๆรักไม่เนื่องในกามารมณ์ รักคนอื่นรักสัตว์อื่นเหมือนกับรักตัวของเราเอง ในการรักตัวของเราเองในบรรดาท่านพุทธบริษัท เราไม่ได้รักเพื่อความสัมผัส เราไม่ได้รักเนื่องในกามารมณ์รักด้วยความปราณี มันรักกันคนละอย่าง รักอยากจะเป็นคู่ครองกันอย่างนั้นเรียกว่าเนื่องด้วยกามารมณ์ แต่อย่างนี้ถือว่ารักเนื่องด้วยความปราณีเป็นสำคัญ มีประการที่สองพระโสดาพระพระอริยเจ้าก็มี กรุณาความสงสาร อยากจะเกื้อกูลให้ทุกคนและสัตว์ทั้งหมดมีความสุข แล้วก็มีจิตอ่อนโยน ลอยยินดีเมื่อผู้คนอื่นได้ดีไม่อิจฉาริษยาใคร และก็มีอารมณ์อุเบกขาความวางเฉยในสภาวะความเป็นไปของขันธ์ห้าและกฎของกรรม ไม่มีอาการขึ้นไม่มีอาการลงมันจะแก่จิตใจก็อย่างนั้นแหละมันจะหนุ่มก็แบบนั้นแหละมันจะตายก็แบบนั้นแหละใจมันคงที่มีความสุขของจิต มีสำหรับข้อที่ว่าตัดโทสะและพยาบาทได้เบาบางลงไปมาก ก็เพราะว่าอารมณ์จิตของท่านมันบริบูรณ์ไปด้วยพรหมวิหารสี่ มีอารมณ์แห่งความรักเป็นปกติ มีอารมณ์ความสงสารเป็นปกติ ตัดอารมณ์อิจฉาริษยาปล่อยเห็นว่าคนใดเขาได้ดีดีใจกับเขาด้วย ช่วยความดีของเขาช่วยส่งเสริมความดีแล้วตัวเองถ้ารู้ว่าดีไม่ถึงเขาก็เลยปฏิบัติอย่างเขาเพื่อความดี นี่แทนที่จะริดรอนความดีของเขากลับสร้างความดีตามเขา ถ้าเขาดีไม่ถึงเราแต่บังเอิญเขาดีขึ้นมาบ้างเราก็พลอยยินดีไม่คิดว่าเขาจะมาแย่งความดีของเรา ถ้าอารมณ์เป็นอย่างนี้ความโกรธความพยาบาทมันจะเกิดขึ้นมาได้ยังไงมันยังมี แต่ว่ายังมีพอเป็นอนุสัย ใครเขามันด่าหน้าบ้านเฉยได้ เขามาผลักอกก็ยังเฉยได้ แต่เวลาที่ใจสบายๆจิตมีความสุข บางทีมันโผล่เข้ามานิดหนึ่ง บอกเอ๊ะ ไอ้เจ้านี่นี่เราอยู่ดีๆมาท้าตีท้าต่อย มานินทาว่าร้ายนี่ยังมีอยู่นิดๆหน่อยๆตอนนี้อำนาจของความหลงในขันธ์ห้าและวัตถุ พระสกิทาคามีนี่เบาลงไปมาก เราจะเห็นว่าพระสกิทาคามีนี่ ชักเริ่มปล่อยตัว เริ่มไม่สนใจกับความสวยสดงดงาม สำหรับพระโสดาบันนะยังเต็มเปาอยู่ พระโสดาบันสวยเต็มที่ยังสวยอยู่ ยังโกรธเต็มที่ ยังโกรธอยู่ ยังรวยเต็มที่ แต่พระสกิทามีรวยก็ยังรวยแต่ไม่เต็มที่พร่องลงไปมากใจเบาลงไป ความพอเริ่มปรากฏงานไม่เสียแต่ว่าทำตามกำลัง ความรักในเพศแย่มาก เกือบจะเป็นคนมีกามตายด้าน ความโกรธป้อแป้เต็มทีหาไม่ค่อยจะได้มีเหมือนกัน กระทบนิดก็หายไป นี่ความหลง ในเมื่อความรักความรักมันก็ตกความโลภมันก็ตกความโกรธมันก็ตกมันจะเหลือหลงตรงไหน เพราะไอ้ตัวทั้งหลายเหล่านั้นที่มันมีขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยความหลงเป็นเครื่องดันมันขึ้นมา แต่เจ้าพวกนั้นมันตกลงก็แสดงว่ามันเริ่มไม่หลง เหลือหลงอยู่นิดๆหลงค้างอยู่หน่อยๆ นี่หลงอะไรที่เราถือว่าสำคัญนั่นก็คือหลงกายของเราเอง เราหลงกายของเราว่ามันวิเศษวิโส แก่จะตาย ก็ยังรู้สึกว่าตัวหนุ่มตัวสาว นี่เป็นอันว่าพระสกิทาคามีเบาและหลงตัวนี้เบามาก นอกจากจะคิดถึงความตายแล้วก็คิดถึงสภาวะไม่ทรงตัวของร่างกาย ว่าร่างกายเต็มไปด้วยความทุกข์หาความสุขไม่ได้มันทุกข์ทั้งหมด ตั้งแต่ลืมตามาก็จะหลับไปใหม่มันก็เต็มไปด้วยความทุกข์ ต้องบริหารร่างกายตลอดเวลา ยิ่งมีคู่ครองก็ต้องไปเอาใจคู่ครอง มีญาติมีพี่มีน้องมีเพื่อนมีฝูงก็ต้องเอาใจเขา ถ้ามีลูกมีเต้ามันก็เพิ่มทุกภาระหนักให้เบียภาระมากขึ้น และทุกข์จากลูกนี่เวลาปัจจุบันเห็นชัด อยากมีลูกกันมากนักแต่แต่ว่าท่านที่มีลูกก็เต็มไปด้วยความทุกข์ ถ้าลูกกลายเป็นคนนอกคอกที่อย่างเดียวก็ปรากฏว่าท่านหมดความสุขไปเลย นี่มันเป็นอย่างนี้ เป็นอันว่าความหลงมีในพระสกิทาคามีไหม ก็ต้องตอบว่ายังมี เพราะจิตยังเกาะอยู่บ้าง ใช้คำว่าบ้างเท่านั้นนะ ความโลภยังมีอยู่บ้าง ความรักยังมีอยู่บ้าง ความโกรธยังมีอยู่บ้าง ความหลงยังมีอยู่บ้าง เพราะอะไรเพราะว่ายังตัดสกายทิฏฐิไม่ขาด ตัดความโลภมันก็ยังไม่ขาด ตัดความรักมันก็ยังไม่ขาด ตัดความโกรธก็ยังไม่ขาด ตัดความหลงมันก็ยังไม่ขาดมันเหลืออีกนิดเดียว แต่ความจริงมันใกล้จะขาดถ้าดึงแรงๆมันก็ขาดแต่ถ้าว่ากำลังจิต ไม่ใช่วัตถุจะเอาเครื่องทุ่นแรงมาช่วยดึงกันได้ มันขึ้นอยู่กับกำลังใจอย่างเดียวเท่านั้น นี่กำลังใจเราจะมาจากไหนก็มาจากบารมีสิบ ที่ท่านทั้งหลายศึกษากันไปแล้ว หากว่าท่านใช้กำลังใจจากบารมีสิบได้ครบถ้วน เรื่องความเป็นพระอริยเจ้ามันไม่มีอะไรยาก นี่ลองนึกไล่เบี้ยมาตั้งในขั้นพระโสดาบันอันดับแรกถ้ากำลังใจเราต่ำ เมื่อไล่เบี้ยพระโสดาบันขึ้นมาเสียก่อนเป็นของง่ายๆยอมรับนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยอำนาจของปัญญา อย่านับถือทรงเดชจะจะนับถือในด้านยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าพระมียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งหน้าที่จะไม่ดีจงอย่าติดอันนั้นสิ่งนั้นมันเป็นโลกธรรม ยอมรับนับถือในความดีของท่านเป็นส่วนตัว ไอ้เรื่องที่ใครเขาแต่งเขาตั้งยกโยนทิ้งไปเสีย เอาปฏิปทาส่วนตัวของท่านเป็นสำคัญแต่ก็ต้องคิด ว่าท่านไม่ดีเขาก็ไม่ตั้งให้ท่าน เว้นไว้แต่ท่านที่ชอบซื้อยศถาบรรดาศักดิ์ ตามที่เขาลือกันถ้ามีก็น่าสลดใจ ตอนนี้เมื่อยอมรับนับถือแล้วก็ทรงศีลห้าให้บริสุทธิ์ นี่สำหรับฆราวาส แล้วเราก็มานั่งไล่เบี้ยกัน พอทรงศีลห้าบริสุทธิ์แล้วก็จับอารมณ์มีอารมณ์รักพระนิพพานเป็นอารมณ์ให้มันรักจริงๆนี่เป็นพระโสดาบันไม่ยาก ปอกกล้วยเข้าปากยากกว่าตั้งเยอะ มาถึงขั้นสกิทาคามีนะต้องนั่งไล่เบี้ยกันเยอะ ต้องเจริญกรรมฐานในด้านจาคานุสติกรรมฐานเป็นปกติตัดความโลภ เจริญอสุภกรรมฐานเป็นปกติ ตัดความรัก เจริญพรหมวิหารเป็นปกติตัดความโกรธความพยาบาท และพิจารณา ไตรลักษณญาณเป็นปกติตัดความหลง นี่อย่างย่ออย่างอ่อน อรบรรดาท่านพุทธบริษัท เรื่องของพระสกิทาคามีนิทาได้ ตายจากความเป็นมนุษย์เกิดเป็นเป็นเป็นเทวดาหรือพรหม ตายจากพรหมหรือเทวดามาเป็นมนุษย์อีกชาติเดียวเป็นพระอรหันต์เข้าถึงพระนิพพานเลยมีความสุขมาก นี่เวลาที่จะพูดสำหรับวันนี้ก็หมดแล้วในแค่นี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี